สวัสดีครับคุณผู้ชมวันนี้ เลอก่อน วันนี้เราจะมา ทดสอบกันนะครับว่ากินปลาหมึกเผ็ดๆจิ้มซอสมะเขือเทศหรือว่า น้ำแดงเฮลซ์บลูบอย อันไหนมันจะหายเผ็ดมากกว่ากันอันไหนมันจะเผ็ดน้อยลง อันแรกกินน้ำพริก กับน้ำจิ้มที่
กินน้ำพริกพ่อมึงดิสัส
ขอโทษครับกูขอโทษครับ น้ำจิ้มที่ป้าแกให้มาซึ่งแม่งโคตรเผ็ดเลย
เผ็ดเหี้ยอะไรกูยังไม่รู้สึกเผ็ดเลย
ข้าวปลาดอง จิ้มแม่งเลยซอสมะเขือเทศ
รู้สึกไงครับ
เปรี้ยวสิครับ
เปรี้ยวๆหวานๆอร่อยดีครับ เดี๋ยวกูแดกหมดก่อน
งับงับงับ
จิ้ม อย่างที่สองครับ น้ำแดงครับ เฮลซ์บอย
นี่
จิ้มแม่งเข้าไป
จิ้ม
หวานดิสัส
งับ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 
ไม่ต้องห่วงเฟสเฟ่หวานไปขนาดนั้น
รู้สึกไงรู้สึกไง
หวานชิบหายเลยครับ
แจมครับ
นี่คุณอาร์มลองมั่งครับนี่เพียวๆ
แจมครับแจม
แจมแจม
อันนี้มันหวานจริงครับ แต่มึงจะขี้แตกหรือเปล่าไม่รู้ครับคุณผู้ชม ติดตามตอนต่อไปครับ
ลองเพียวเพียวเพียว
ตอนไหนได้ไอ้สัตว์
ตอนต่อไปว่าผม จะเข้าห้องน้ำหรือไม่
ปวดขี้
จะปวดขี้หรือไม่
นี่คือเพียว
นิวขี้แตก
นี่คือเพียวๆครับ
ขอเน้นๆ
เน้นๆครับ
ขอน้ำจิ้มเน้นๆครับ
จุ่มแม่งเข้าไปครับ
เฮ้ยอย่าพึ่งดิครับนี่ครับ
ก็แดกครับ
นี่พริกนี่พริกนี่พริก
เผ็ดได้ใจ
จะทำให้ครับทำให้ครับ
พอละกูอิ่มแล้ว
อย่าพึ่งดิครับพี่
เฮ้ยกูยังไม่อิ่มอ่ะกูหิว
นี่เลยครับ
นี่โอ้โห
คมลี่
ผมลี่
นะ
ให้คมกินเหรอเนี่ย
อันนี้คือคม อันนี้ของคมลี่นะครับ
โอ้โห เฟสเฟ่กูขอกินเองไปเข้าไปอีก
ผมลี่จัดไปครับโอ้โห
กินน้ำทำไมครับ
ขออีกขออีกอร่อย
กินน้ำทำไมครับ
เผ็ดครับกูไม่กินน้ำก็ได้สัส
เฮ้ยกินอะไร
น้ำแดง หวานไหมครับ
เรามาดู
ขออีกขออีก
โอ้คมลี่เรียกร้องครับผม
มึงถามมึงแดกดูดิครับ
นี่รู้ครับรู้นี่ครับคมลี่จัดไป
เหี้ยเผ็ด
ไหนบอกไม่เผ็ดไง
นี่ครับ
เอาตั้งซอสตั้ง น้ำแดงไม่เผ็ดไม่ใช่เหรอ
มันหวานตอนกินครับแต่หลังจากที่กลืนลงไปแล้วแม่งเผ็ดชิบหายเลยครับ
แล้วตอนเนี้ย
อะไรอะ อะไร
เฮ้ยบ้า
เอาบอก
อ๋อตกใจ
มีวิธีแก้เผ็ดไหมไหนกินเกลือกินเกลือดิแก้เผ็ดแก้เผ็ด
แดกเกลือ
กินเกลือแล้วอมนะไม่ได้กลืนนะ
แต่เกลือ
เฟเฟ่น้ำอยู่ไหน
นี่เกลือเกลือ
อมไว้อมไว้
อมอมอม
เอาป้ายลิ้นน่ะแล้วก็อมไว้อะแล้วมันจะเป็น
อย่าให้มันกินอย่าให้มันกินน้ำอย่าให้มันกินน้ำอย่าให้มันกิน
ตอนนี้มันจะมีน้ำลายเริ่มแตกออกมา แล้วค่อยไปคายน้ำลาย
ความรู้สึกเป็นไงครับเค็ม เค็มไหมครับ
ไอ้เหี้ย
เอาคืนไปแล้วเหรอ
คายทิ้งดิ
เฮ้ย ไอ้เหี้ยเฮ้ยเอาอมใหม่ดิ
คายทิ้ง
มันไม่ได้สูตรใช่ไหมมันต้องอมแล้วค่อยไป
เฮ้ย
มันต้องอมแล้วก็
คาย ไปอมมาใหม่แล้ว
ให้น้ำลายออกแล้วก็ไปคายแต่มันคายทิ้งไปแล้วนี่ไง
ขายทิ้งไปแล้ว
ไหนวะ โอ้โหเหี้ยเต็มพื้นเลย โอ้โหดูมัน
แล้วก็บ้วนปาก แล้วก็บ้วนปาก
กูกินไปสองชิ้นนี้แล้วแข็ง10 ก้อนไม่พอ
เอาเกลือแล้วก็คาย
น้ำตาไหลเลยสัตว์
พอคายทิ้งมันก็จะหายเผ็ดแล้ว
เอา เป็นไร
กูจริงก็กินมาทั้งวันนะมาแดก
เป็นอะไร
มากินน้องหมึกป้าเฉย
เฮ้ยระวังเหยียบ
ไอ้ นี่ไม่เผ็ดไอ้นี่ดูคนไม่เผ็ด ดูคนไม่เผ็ด
น้ำลายเหนียว
แต่ครับหายเผ็ดไหมครับ
มันช่วยได้จริงๆครับ มานี่ตามมา
กูไปดูมา
เฮ้ยออก
กินเผ็ดแล้วต้องแปรงฟันดิสัตว์
แสดงว่า
น้ำส้วมด้วยนี่น้ำส้วม
อมไปนิดเดียวไป
แปรงฟันดิ กินเผ็ดมึงต้องไปเอาหัวจุ่มหัวปลาไม่รู้เหรอ
เกลือปรุงทิพย์ช่วยได้ครับ
นี่หายเผ็ด
ฮะ
หายเผ็ด
อะไรหายไปได้หายแล้วเนี่ย
เอ้ยแอมพัง
แล้วพื้นอ่ะ
มันจะเริ่มเบาลงนะ
ไหนขออีกต่อยชิ้นได้ไหม
ก็เช็ดดีครับ
ลองกินดูไหมล่ะ
ไหนใครอยากลองทฤษฎี
ไม่นักถึงบอกไงว่า
ไม่ลองไปลองกินดู
นักกินเผ็ดไม่ได้
อ๋อ
โอ้โห ไหนคุณอาร์มลองทฤษฎีนี้ครับกินพริกเลยครับ
ก็ถึงบอกไงกินเผ็ดแล้วให้อมเกลือ
อะไรครับ
กินพริกกินพริก
พออมเกลือเสร็จมันจะออกมาเป็นเม็ดเลย
นี่ถ่ายอาจารย์ถ่ายอาจารย์
นี่อาจารย์
จะออกมาเป็นเม็ดออกมาเป็นแบบน้ำลายแล้วก็เอาไปบ้วนทิ้ง
แล้วเกลือที่อะไรแดงพริกกันหมดเลยเนี่ย
อ๋อแล้วบ้วนเสร็จหายเลย
นี่ครับคนมีหลักการนะครับผม
ฮะ
บ้วนเสร็จหายเลย
พอบ้วนเสร็จปุ๊บแล้วก็บ้วนปากด้วยบ้วนปากด้วยน้ำสะอาด มันก็จะหายเลย
รู้ว่า
นี
หายเผ็ดเลย
เสี่ยงแต่คงต้องขอลอง
เด้ เฮ้ยจิ้มจิ้มอีกจิ้มอีกจิ้มอีก
ชนชนชน
รู้ว่าเหนื่อยแต่อยากได้ของที่อยู่สูง
จิ้มอีก จิ้มจิ้มอีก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  นี่
แต่มันไม่ได้ว่าหายปากนะ
อีกชิ้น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 เอาพริกด้วยจิ้มอีกจิ้มอีกจิ้มอีก
มันก็ยังแบบ
น้ำลายเหนียวเจี๊ยบหาย
จิ้มอีกจิ้มอีก
ให้อมเกลือ ให้มันอมเกลือ
หายแล้วหายแล้ว
เฮ้ยเมื่อกี้หายเลยนะเว้ย
เออให้มันอมเกลือแล้วมันจะมีน้ำลายออกมา
ดูนะครับ
นี่เต็มอ้ำเคี้ยวเคี้ยว
มันอมแล้ว
ออกมาแล้วก็เทบ้วนน้ำลายทิ้งแค่นั้นแหละ
งำนี่
ไม่กูเสียดายตังค์ไอ้สัตว์
ใครก็ให้อม
อ๋อ อ้ำจิ้มอีกจิ้มอีกจิ้มเยอะเยอะจิ้มเยอะเยอะ พริกด้วยพริกด้วยพริกเยอะ
ถ้าเผ็ดให้อม
พริกพ่อพริกพ่อ
นี่ชิ้นนี้ ชิ้นนี้ชิ้นนี้ชิ้นนี้
โอ้ยตอนนี้ครับน้ำตาเริ่มมาครับ
เอ้ยอีกชิ้นหนึ่งอีกชิ้นหนึ่งเอาให้คุ้มดิจิ้มอีกจิ้มอีกจิ้มอีก นี่จิ้มเยอะๆ อะไร อย่าจับมือผมครับผมถ่ายวิดีโอ
มาแน่เดี๋ยวกูถ่ายให้
ไอ้ไม่เอากูถ่ายคนเดียว กินกินกินนะ
น้ำตาไหลเลยสัตว์
ปล่อย
ก่อนที่น้ำตาจะไหล
ไปครับไอ้ช่างภาพครับมึงไปเลย
ก่อนที่ฉันยืนไม่ไหว
เดี๋ยวครับเดี๋ยว
เดี๋ยวก็เตะครับไม่เก็บก่อนนะ
ก่อนที่ฉันจะหมดลมหายใจ
เก็บก่
หมดแล้วก็ก้าวไป
มา
น้ำลายกูเหนียวมาแล้วเนี่ยโอ้โห
แบงค์อมเกลือ เอาเกลือ
อย่า อีกชิ้นหนึ่ง
แบงค์เทเกลือใส่แล้วก็เอาเกลือป้ายลิ้น
สองชิ้นสุดท้ายครับสองชิ้นสุดท้ายครับ
ชิ้นเดียวเหอะ
ชิ้นเดียวชิ้นใหญ่ไหมชิ้นเดียว
จัดไป
ชิ้นใหญ่ชิ้นใหญ่นะ
ดูน้ำตากูดิ
ไม่อมน้ำแข็งยิ่งอมน้ำแข็งยิ่งเผ็ด
ไม่ชิ้นเล็ก ขอชิ้นเล็ก
ยิ่งอมน้ำแข็งยิ่งเผ็ด
ขอชิ้นเล็ก
ชิ้นเล็กนะได้ชิ้นเล็กได้พี่จะจัดให้เลยน้องนี่ครับชิ้นเล็กของเขา
นี่ดูมันสูงครับใกล้ๆครับ
นี่คือชิ้นใหญ่ของกู
พริกขนาดไหนดู
มีแค่นี้ครับ
ป้ามึงไม่ตัดให้ไงวะ
เดี๋ยวซดน้ำพริกไปด้วย
ซดน้ำหน่อยซดน้ำหน่อยคอแห้ง
นี่ครับในที่สุดมันก็หมดไปครับ
เรามาลองทฤษฎีเกลือนะครับ
ครับเกลือปรุงทิพย์ครับ
ก็จะช่วยผมได้หรือไม่
ต้องปรุงทิพย์เท่านั้นครับ
เทใส่มือก่อน เฮ้ยแต่มันจะคลุกได้มันจะเค็ม
ไอสัตว์ไฮเดฟอีกปะเนี่ยเดี๋ยวเป็นกิ๊กอีกไอ้เหี้ยเอ้ย
เอามึงรักเพื่อนจริงว่า
พอไก่
เอาอีตรงที่เป็นรูใหญ่ๆเทง่ายดีเยอะดีด้วย
นี่นะครับ นี่เกลือครับ
เออปลายลิ้น
เอาเกลือมาที่นี้พอแล้วก็ไปที่ลิ้น
เลีย
เลีย
เออ
หมาเลยว่ะ
แล้วก็อมไว้ก่อนอมไว้อมไว้ในปาก
ไม่พอขอเพิ่มขอเพิ่มไม่เค็มไม่เค็มจัดอีกนิดนึง
ขนมตุ๊กตาใครวะ
ขอให้ฝนกินเลย
อมไว้
อมนะครับอมอมอม
เดี๋ยว มึงไม่ กูกินไม่ไหวแล้ว
ห้าว
อมแล้วครับ ใครมาอ้วกห้องน้ำมึงวะ
ฮะ
เราจะหายไปปิดทิ้งเลย
มึงว่าอะไรนะ
ใครอ้วกห้องน้ำกู
กู น้ำลายเหนียวทั้งนั้นเลยเนี่ย
หายไหมแบงค์
จะหาย
หาย
ไม่มันก็แบบ
บรรเทาลงครับ
บรรเทาลงไม่ใช่ว่าหาย
เกลือครับปรุงทิพย์เท่านั้นเจ้าของห้องผมด้วย
ช่วยได้
เดี๋ยว
ช่วยคุณได้
อะไรช่วยได้
บอกว่า
ขอหยิบน้ำก่อน
ยิ่งกินหวานยิ่งเผ็ดมีความเค็มเท่านั้นที่ดับเผ็ดได้ แกไม่เคยไอ้แกไม่เคยรู้ทฤษฎีนี้กันเลยเหรอ
โอ้โห โถส้วมแดงไอ้สัส แบงค์โถส้วมแดง
ย้อนสีย้อนสี
แกลองเคยสังเกต เวลากินเผ็ดแกลองกินเค็มตาม
ล้างไม่ออก
ความเค็มดับเผ็ดนะ
คือ คือกูเพิ่งล้างห้องน้ำวันนี้เองอ่ะจำได้ว่ากูเพิ่งล้างห้องน้ำวันเนี้ย
แบงค์โถส้วมแดก
แกเคยกินไอ้นี่แกงปลาสวายปะ
แบงค์โถส้วมแดก
แล้วแกงปลาสวายมันจะเผ็ดใช่ไหมถ้าคนกินเผ็ดไม่ได้เขาจะตักปลามาตักปลามาแล้วก็ใส่น้ำปลา
ตุบตับตุบตับ
นี่ล้างออกนี่นะ
เข้าใจไหมใส่น้ำปลาเสร็จแล้วก็ไปขยำกับข้าว
เอาอ้วกไปอ้วกไป
ตุบตับจิ้มซอสด้วยล่ะ
แค่นั้นแหละไม่เผ็ดเลย
จริงเหรอ
อ้วกก่อนอ้วกก่อน
เอาจริงๆความเค็มมันดับเผ็ด
ยอดเลย
โอ้ย
ถ้าใครยิ่งกินหวานยิ่งเผ็ด
ไอ้นั่นอ้วกแล้ว
ก็ถึงบอกไง อุ้ย
ครับจากลานไปเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ
แล้วมัน
กล้าเหี้ยอะไร